สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะ พี่น้องค่ะ ของมื้อวันที่ 28 นะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางข้ามโขงนะคะ จากแม่ตรีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่ตรีลาวส่งแนวทางมาให้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ามื้ออื่นเนี่ย ลูกสาวของแม่ตรีนะคะ สิมีงานมงคลสมรสนะคะ สิแต่งงานมื้ออื่นนะคะ มื้อนี้แม่ตรีลาวก็เลยอันยากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแขกคนก็สิมาหลาย แม่ตรีลาวก็เลยได้อยู่ต้อนรับแขกรับคนนะคะ หั่นล่ะพี่น้อง ลาวก็เลยส่งแนวทางมา แม่ตรีลาวก็เลยว่าฝากเล่าพ่อแม่พี่น้อง FC แหน่เด้อ ว่าซั่น อันถ้าเป็นคนอีสานก็สิเข้าใจเนาะค่ะ พี่น้อง คำว่าเล่าเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ยามมีบุญมีงานจั่งซี้นะพี่น้องคะ ยามมีบุญมีงาน เพิ่นก็คือจั่งอันไปเชิญนี่แหละ ประมาณนั้น คำเชิญนะคะ พี่น้องคะ ถ้าเป็นภาษาภาคกลางก็สิเป็นคำเชิญเนาะค่ะ ฝากเล่าจั่งซี้นะ แม่ตรีลาวเลยว่าฝากเล่าพ่อแม่พี่น้องให้แม่ตรีแหน่เด้อ ว่าซั่น พี่น้อง มื้อนี้แอดก็เลยมาเล่าพี่น้องผ่านโซเชียลเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่บ้านใกล้บ้านไกลนะคะ อยากไปร่วมงานพิธีมงคลสมรสอยู่บ้านแม่ตรีก็ไปหาแม่ตรีได้นะคะ พี่น้องคะ เอา สำหรับแนวทางของแม่ตรีเนาะ มื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่น้องคะ เป๊ะปังอลังการมาก พี่น้อง แนวทางของแม่ตรีงวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่ง 0 นะคะ พี่น้องคะ ในตารางเขามาทั้ง 3 ตัว 052 ค่ะ 052 เนาะค่ะ แต่ว่าจริงๆก็คือเขามาเบิดทุกตัวนั่นล่ะ 0 มันมี 2 ตัวนะคะ พี่น้องคะ 0 มี 2 ตัว 0052 นะคะ จับคู่เข้า 25 นะคะ พี่น้องคะ ในตารางเข้า 3 ตัวเลยนะคะ บัดนี้แนวทางที่ 8 คู่ 8 หางที่แม่ตรีลาวเว้านะคะ ก็มาที่พี่น้อง มา 25 นะคะ 25 มาสองเทื่อเลยค่ะ พี่น้องคะ ฝั่งนี้ก็มี 25 ฝั่งนี้ก็มี 25 นะคะ พี่น้องคะ นั่นล่ะพี่น้อง ปังมากนะคะ แนวทางของแม่ตรี มื้อนี้แม่ตรีลาวส่งแนวทางมาแล้วนะคะ แม่ตรีลาวว่าเบิ่งแล้วรวย เว้าแหน่เด้อ ว่าซั่น มื้อนี้แม่ตรีสิได้รับแขกรับคน ว่าซั่น พี่น้องคะ นั่นล่ะ แอดก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ แนวทางของแม่ตรีลาวส่งมาแล้วนะคะ สำหรับแนวทางมื้อวันที่ 29 มื้ออื่นนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องท่านใดเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้ว บ่ทันได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เด้อค่ะ พี่น้องคะ กดติดตามเอาไว้ กดไลค์ กดแชร์ พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางรายการเนาะ ที่สิได้หาแนวทางใหม่ๆมาฝากค่ะ พี่น้องคะ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างนี้ พี่น้องเฮาก็เริ่มกันเลยเนาะค่ะ พี่น้องคะ แนวทางของแม่ตรีนะคะ ในตารางค่ะ พี่น้อง ในตารางมีแถวแรกเนี่ย 253 แถวล่าง 690 ค่ะ พี่น้องคะ วิ่ง 8 กับ 0 นะพี่น้องเด้อ วิ่ง 8 กับ 0 นะคะ จับคู่มื้อนี้ค่ะ พี่น้องคะ มี 03 ค่ะ 03 26 25 95 92 42 43 28 98 80 46 65 68 09 นะคะ 603 480 795 509 ตัวกันคือ 37 นะคะ เดี๋ยวแอดสิให้พี่น้องได้แคปหน้าจออีกเทื่อนึงอยู่นะคะ อันนี้แอดบอกสู่ฟังก่อนนะคะพี่น้องคะ บัดนี้แม่ตรีลาวกะวงกลมนะคะ ลาวเน้นไปที่ 03 ค่ะพี่น้องคะ 03 26 25 95 92 42 46 ตัวกัน 37 นะคะพี่น้องคะ ตัวกันนี้คิดว่าน่าสิเป็นความฝันของแม่ตรีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาตัวที่เน้นสี่คู่สี่หางเด้อพี่น้องเด้อ เน้นสี่คู่สี่หางก็สิเป็น 03 26 25 แล้วก็ 95 สำหรับคนงบน้อยอีหลี มื้อนี้แม่ตรีให้เม็ดเดียวก็คือ 03 เด้อค่ะพี่น้องคะ 03 เม็ดเดียวเลยนะคะ งบน้อยทุนน้อยอีหลีออลอนะคะ ก็คือ 03 นะคะพี่น้องคะ บัดนี้พี่น้องเฮาก็มาแคปหน้าจอกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางข้ามโขงมื้ออื่นนะคะ แนวทางจากแม่ตรีนะคะพี่น้องคะ เนาะพี่น้อง นี่เด้อค่ะเด้อ แนวทางจากแม่ตรีนะคะพี่น้องคะ มื้อวันจันทร์เนาะ มื้ออื่นวันที่ 29 นี่ละพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง มีขีดขีดสามขีดอยู่เด้อพี่น้อง เห็นบ่คะ ขีดสามขีดสามขีดสองขีดสองขีด ตามที่แม่ตรีเล่านั่นนะคะพี่น้องคะ นี่งบน้อยทุนน้อยอีหลีก็คือ 03 ค่ะพี่น้องคะ 03 เนาะพี่น้อง บัดนี้แนวทางของแม่ตรีค่ะ งวดที่ผ่านมานี่ โอ้โห ในตารางพี่น้อง ในตารางมาสามตัว มาสามตัวสี่ตัวเลยค่ะ เพราะว่าศูนย์มี 0052 เนาะ ในตารางของแม่ตรีก็เป็น 052 นะคะพี่น้องคะ วิ่งเข้าศูนย์ค่ะ จับคู่เข้า 25 นะคะพี่น้องคะ 25 นะคะ 2552 เนาะพี่น้อง ในจำนวนแปดคู่นี้เห็นบ่พี่น้องคะ 25 มาตรงกันเนาะ แปดคู่เพิ่นสิจับลงตรงกันแบบนี้นะคะ 81 25 90 34 จังซี้นะคะพี่น้องคะ บางเทื่อเพิ่นก็สิจับไขว้เนาะ นี่ก็ 25 คือกันนะคะพี่น้องคะ อ้าวพี่น้อง แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางข้ามโขงนะคะ แนวทางจากแม่ตรีค่ะ ของวันที่ 29 ค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะ แนวทางจากแม่ตรีค่ะ พี่น้องอย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากแม่ตรีค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ แม่ตรีลาวฝากเหล้าแล้วนะคะ พี่น้องคะ ฝากเหล้าแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางข้ามโขงนะคะ จากแม่ตรีเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ตัวที่บ่วงกลมนี่ก็มาได้คือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตัวที่บ่วงกลมนี่ก็มาได้คือกันนะคะ พี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ พิจารณาเบิ่งพี่น้อง หว่างหนึ่งหั้น โอ้โห ในตารางนี่สามตัวเนาะพี่น้องเนาะ สามตัว สี่ตัวพู้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สามตัว 052 เลยค่ะพี่น้องค่ะ เจ๋งมากๆ เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คักขนาดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เอา พี่น้อง พี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดนะคะ บ่ว่าสิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าข้ามโขง พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมเลยเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะพี่น้องคะ แอดก็สิได้ติดตามให้เนาะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ พี่น้องคะ ใกล้หยังพี่น้อง ใกล้ปีใหม่ก็ใกล้เนาะ ใกล้ประกาศผลรัฐบาลไทยก็ใกล้นะคะ พี่น้องคะ จั่งใดก็ให้พี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ มีโชคมีลาภไปนำกันสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ แล้วก็ให้มีความสุขนะคะ ตลอดปีใหม่ที่สิฮอดนี้ ปี 69 เนาะพี่น้อง โอ้ย เฒ่าลงอีกปีแล้วพี่น้องคะ อาจจะแม่นเร็วเด้สันนี่พี่น้อง จะแม่นเร็วเนาะ เฒ่าลงอีกแล้ว โอ้ย ตา <laughs> เฒ่าลงแม่ค่ะพี่น้องคะ อันพี่น้อง มื้อเช้านี้สิเว้าสู่ฟัง กินข้าวกับปิ้งปลาเข็งดิพี่เจ้า <laughs> แอดกินข้าวกับปิ้งปลาเข็งกับ โอ้ ตำบักถั่ว ตำบักหุ่ง ใส่บักกอก แซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อันแม่แอดว่าเพิ่นสูบปลานั่นนะ ปลาเข็งซ้ำพี่ล่ะพี่น้อง ตัวประมาณ 2 นิ้วหรือ 3 นิ้วแหละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง 2 นิ้วนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเอามาปิ้งใส่เกลือน่ะแซ่บๆ และแอดก็ไปตลาดมื้อเช้านี้เพิ่นก็เอามาขายอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้อง บางร้านเขาบ่เฮ็ดคนละครึ่งอันแม่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ซื้อ ก็เลยซื้อแต่ร้านคนละครึ่ง อันร้านที่มีคนละครึ่งก็บ่มีปลาเข็งซั้นเดะพี่น้อง แอดก็เลยบ่ได้ซื้อ ก็เลยบ่ได้ซื้อปลาเข็ง อันแต่ว่าที่กินมื้อเช้านี่ปิ้งนะ อันคุณน้าอยู่ข้างบ้านเพิ่นเอามาให้เนาะ เพิ่นก็ไปสูบปลานั่นล่ะ เพิ่นได้ปลาเข็งมีแต่ตัวงาม ตัวส่ำนี่แหละ แต่ว่าวันหนึ่งแม่แอดไปซื้อเพิ่นขายหมดแล้ว โอ้ บ่แม่น บ่แม่นเพิ่นขายหมด หมายถึงว่าเพิ่นเบิดแล้วนะพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาไว้กินนั่นแหละพี่น้อง ลูกเต้าเพิ่นก็มีเนาะ มันแซ่บ มันบ่คาวเด้ค่ะพี่น้องคะ อ้าว เว้าไปมาลำมาลอยเด้พี่น้อง เว้าให้ครบเวลาซื่อๆ นี่ล่ะพี่น้องคะ ครบเวลาแล้วบัดนี้พี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ นำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องแนวทางของแม่ตรีนะคะ ข้ามโขง ขอให้พี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ พี่น้อง คลิปนี้แอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ